สวัสดีครับ ในวันนี้ผมจะมารีวิว Metal Series นะครับ นี่ก็จะเป็น Benz เอส แอล เอส แล้วก็ Dacia Duster สองคันนี้ไอ้ยคันนี้รถเกลือ คันนี้น่าจะไม่เกลือร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับซื้อจากโรบินสันแกะกันเลย นี่ผมก็เอามารีวิวใหม่อีกทีหนึ่งเป็นสีดำด้านนะครับคันนี้ Honda ซี อาร์ แซด ผลิตวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน สี่ สองพันสิบเก้า ไฟแต้มมาถึงข้างในเลย ไฟหลังแต้มเอา ที่เปิดอยู่เป็นพลาสติกใส นี่เป็นล้อแข็งเนาะ คันนี้มีรายละเอียดน้อยมาก ไฟหน้าก็แต้มอีกแล้ว นี่คือ ซี อาร์ แซด นี่เป็นตรา Honda เพราะว่าคันนี้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่สำหรับวันนี้ครับ บ๊ายบาย